ศูนย์เวชศาสตร์ ฟื้นฟูสุขภาพและชะลอวัย ไก่สดสดต้อง SPM สั่งออเดอร์โทร 098 317 9555 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ 100% โทร 095 185 9456 สวัสดีนะครับ สวัสดีปีใหม่นะ 2567 นะครับ ในดวงชะตานะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปพิเศษที่อาจารย์จะมาดูดวงชะตาพยากรณ์ดวง 12 ปีนักษัตรนะครับว่าดวงชะตาเข้าสู่ปี 2567 ไปแล้วนะครับ จะมีเหตุการณ์หรือดวงดาวอะไรซึ่งเปลี่ยนแปลงต่อดวงชะตาของทั้ง 12 ปีนักษัตรบ้าง นะครับก็จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะครับในดวงชะตาก็จะย้ายจากยุค 8 เข้าสู่ยุค 9 ในดวงชะตา ก็จะมีผลในทางโหราศาสตร์จีนไปเนี่ย 20 ปี นะครับ ในดวงชะตาต้องเรียกให้ถูกต้องนะครับว่าพอเข้าสู่ปี 2567 เป็นต้นไปเนี่ยหลังตรุษจีนนะครับ หลังช่วง 4 กุมภาพันธ์ 2567 ไปแล้ว ถือว่าเป็นมังกรไม้ธาตุไฟ ยุค 9 นี่ก็ถือว่าเข้ามาเสวยอายุนะครับไปตลอด 20 ปีในดวงชะตาเนี่ยนะยุค 9 ก็ถือว่าเป็นธาตุไฟในดวงชะตานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในดวงชะตา 12 ปีนักษัตรเนี่ยคุณจะต้องมีพลังกาย พลังใจ พลังสติปัญญา ที่จะลุยต่อสู้นะครับในการดำเนินชีวิตอย่างเต็มที่ จะต้องมีความทะเยอทะยาน มีความกระตือรือร้นนะครับ หนักเอาเบาสู้ ขยันเข้าไว้ รวยประสบความสำเร็จในดวงชะตาเลยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการติดต่อสื่อสารต่างๆ โลกออนไลน์โซเชียล WhatsApp Hi5 TikTok นะครับ จะประสบความสำเร็จในดวงชะตา ถ้าคุณมีความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางเนี่ยนะ ให้คุณแสดงผลงานหรือความรู้ของคุณออกมาให้เต็มที่ คุณจะประสบความสำเร็จ นะครับใช้ทักษะความรู้คุณที่มีเนี่ยให้เป็นประโยชน์ก่อเกิดรายได้ให้กับดวงชะตาของคุณ คุณจะเป็นผู้นำหรือผู้ตามนะครับก็ขึ้นอยู่กับความรู้ความสามารถของดวงชะตาของคุณต้อนรับปีใหม่ 2567 เข้าสู่ยุคที่ 9 ในดวงชะตาของขวัญเป็นมหาสิริมงคลปีใหม่นะครับสายมูพลาดไม่ได้ท่านใดสนใจบูชาติดต่อเพื่อเสริมดวงชะตานะครับมหายันฮวงจุ้ยอาจารย์จะมี3สีนะครับก็จะมีสีดำสีแดงสีเหลืองนะครับในดวงชะตาความหมายของสีดำสีแดงและสีเหลืองในดวงชะตานะครับก็คือการเริ่มต้นการค้าการขายเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จและมั่นคงในดวงชะตานะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเช่าบูชาได้ตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับแล้วก็มีลูกศิษย์ FC นะครับสนใจติดต่อมาเช่าบูชานะครับสนใจให้บูชาทั้ง3สีเลยนะครับก็ได้นะครับอาจารย์ก็จะคิดราคาพิเศษไปให้นะครับก็ติดต่อมาหลังไมค์ได้เลยนะครับเพื่อต้อนรับปีใหม่ฟ้าใหม่นะครับเข้าสู่ยุคที่9ธาตุไฟอันเป็นมหาสิริมงคลในดวงชะตาทั้ง12ปีนักษัตรที่อาจารย์จะมอบไปให้นะครับความเป็นมงคลความเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จตลอดไปเลยนะครับดวงชะตาของคนที่เกิดในปีกุนนะครับประจำปีพุทธศักราช 2567 นะและในปี 67 นี้เนี่ยนะครับก็จะมีอยู่2ช่วงนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับปีนักษัตรจากปีเถาะเข้าสู่ปีมะโรงนะครับของจีนก็จะมีช่วงตรุษจีน นะครับเดือนกุมภาพันธ์ของไทยก็ตู่ไทยก็คือหลังสงกรานต์เป็นต้นไปนะครับช่วงเมษาในดวงชะตา เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงถือว่าเปลี่ยนจากปีนักษัตรปีเถาะมาสู่ปีมะโรงโดยสมบูรณ์นะงั้นในดวงชะตาคนเกิดปีกุนเนี่ยนะ ถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยจะดีมากๆในช่วงไตรมาสแรกเนี่ยคุณอาจจะมีเกณฑ์การรายจ่ายอาจจะเหนื่อยนะครับนู่นนี่นั่นแต่คุณไม่ต้องกังวลและคุณจะได้รับผลตอบรับที่ดีกลับมามากมายอย่างมหาศาลคนโสดมีโอกาสมีคู่มีแฟนเยอะแยะ นะครับหลังจากช่วงสงกรานต์เป็นต้นไปหรือเข้าสู่เดือนพฤษภาคมชีวิตคุณจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงดีขึ้นล่ำซำมีกินมีใช้มีเงินมีทองมีความมั่นคงและมีความสุขในครอบครัวเป็นอย่างดี นะครับคนโสดไม่ต้องกังวลเลยโอ้โหมีเข้ามาให้คุณเลือกมากกว่า1คน หลังเมษาไป นะครับส่วนคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วก็มีโอกาสที่จะมีบุตรมีลูก อีกขึ้นด้วยเช่นกัน นะครับในดวงชะตา นะคุณจะมีทรัพย์สินใหม่ๆบ้านที่ดินนู่นนี่นั่น นะครับก็ขอให้คุณโชคดีนะ ฉะนั้นคนเกิดในปีกุนเนี่ยถือว่าเป็นปีที่ดี67เนี้ยนะครับคนปีกุนกับปีมะเสงเนี่ยดีสุดๆในดวงชะตา นะครับ เพราะฉะนั้นในคนปีกุนเนี่ยช่วงจังหวะที่คุณต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพ อุบัติเหตุต่างๆ ปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยนะครับ คุณต้องระวังช่วงเดือนกรกฎาคมและเดือนตุลาคมเนี่ยต้องระวังนิดนึงของคนที่เกิดในปีกุนนะ และดวงชะตาของคุณเนี่ยมีเกณฑ์น้ำหนักจะขึ้นเลยนะ โอ้โห นะ มีความสุขก็กิน ทุกข์ก็กิน ทำงานก็กิน นอนก็กิน โอ้โห ดีมากเลย คุณจะมีความสุขอ้วนเหมือนกุลเลย <laughs> ยิ่งอ้วนยิ่งรวยนะ ในดวงชะตาในปี 2567 นี้ นะครับ เพราะฉะนั้นมาพูดถึงดวงชะตาเนี่ยปี 67 เนี่ย ของคนที่เกิดในปีกุนตลอด 12 เดือนนี้ดวงคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ เพราะฉะนั้นมาพูดถึงตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคม 67 เนี่ยนะ คือดวงชะตาคุณเนี่ยจะต้องใช้ความเข้มแข็งนะครับ คุณจะต้องกล้าในการตัดสินใจในด้านของการงานให้ดี นะครับ ส่วนด้านการเงินการทองเนี่ยถือว่าคุณจะมีความสุข จะได้ร้องรำทำเพลง มีความสุขดี แต่ความรักไม่ค่อยดี อาจจะมีแรงกดดันนะครับ ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกนิดนึง นะ ไม่ควรที่จะใช้อารมณ์เป็นตัวตัดสินในเรื่องของความรักนะครับ ต่อมาเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์ ธุรกิจของคุณก็จะเริ่มเจริญเติบโตมีความมั่นคง ดวงคุณมีโอกาสได้รับเงินก้อนโตจากธุรกิจหรืองานที่คุณทำนะครับ ในด้านของการเงินของคุณเนี่ยก็จะมีเกณฑ์การทำธุรกรรมสัญญาต่างๆ ก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดี จะนำเงินทองมาให้นะ หรือถ้าคุณจะไปกู้เงินธนาคารนู่นนี่นั่นเพื่อการลงทุนก็จะผ่านประสบความสำเร็จ เพราะดวงคุณมีเกณฑ์การเป็นหนี้อยู่แล้วนะครับ ต่อมาในเรื่องของความรัก คู่ครองคุณจะให้การช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมเป็นอย่างดี รวมถึงเนี่ยคนในครอบครัวด้วยนะครับ คุณจะมีฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีและมั่นคงนะ ต่อมาเข้าสู่เดือนมีนาคม นะครับ ดวงชะตาของคุณปัญหาในเรื่องของการงานเดือนนี้ต้องระวังหน่อย จะมีอุปสรรคเกิดขึ้น นะครับ ส่วนด้านการเงินคุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมอย่างลับๆเป็นอย่างดีเรื่องเงินเงินทองทอง ส่วนความรักช่วงนี้จะมีความสุข นะครับ เพราะว่ามีพ่อสื่อแม่ชักมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุน นะครับในเรื่องของความรัก ต่อมาเดือนเมษายนนะครับ ถือว่ากิจการการงานคุณจะมีความสุขเป็นอย่างดีมากนะ แต่การเงินช่วงนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะมีความกังวล นะ ระวังคุณอาจจะมีรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของสุขภาพก็ได้นะครับ ส่วนความรักช่วงนี้คุณจะมีโชคดีมีความสุขนะ คนรักคู่ครองจะนำโชคลาภมาให้ คนโสดมีโอกาสได้พบคู่ครอง นะครับ คนที่มีคู่แล้วก็มีโอกาสที่จะมีบุตรมีลูกด้วยเช่นกันนะ ต่อมา นะครับเข้าสู่เดือนพฤษภาคม ถือว่าดวงชะตาคุณด้านการงานเนี่ยเจ้าชะตาจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างเต็มที่ นะครับคุณจะหมกมุ่นในการทำงานมากนะเพราะต้องระวังนิดนึงนะครับมันอาจจะส่งผลเสียในเรื่องของสุขภาพเพราะคุณทำงานมากจนเกินไปนะในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ นะครับการเงินดีนะครับประสบความสำเร็จคุณจะเสนอขอสินเชื่อของงบประมาณต่างๆก็ผ่านได้ด้วยดีนะครับ ส่วนความรัก นะคนรักคู่ครองก็ดูแลเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดีด้วยนะ ต่อมาเข้าสู่เดือนมิถุนายนถือว่าธุรกิจกิจการการงานของปีกุนเนี่ยจะประสบความสำเร็จมีโชคลาภนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือสนับสนุน นะครับให้คุณสมหวังด้านการงาน ส่วนการเงินถือว่าดี คุณมีโอกาสได้รับทรัพย์สินเงินทองหรือสิ่งของที่มีมูลค่าต่างๆส่วนความรักของคุณคุณต้องเป็นคนที่กล้าตัดสินใจ ในเรื่องของความรักให้ดี นะครับว่าคุณตกลงคุณจะรักต่อหรือคุณจะไม่รักหรือคุณอาจจะหยุดเพียงเท่านี้อะไรก็แล้วแต่นะครับ ต่อมาเข้าสู่เดือนกรกฎาคม นะดวงชะตาของคุณต้องระวังความเสียหายในด้านของการงานอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ต้องระวังปัญหาเรื่องงานในเดือนกรกฎาคม นะครับและดวงชะตาคุณควรทำประกันไว้นะ ประกันครบวงจรเข้าไว้ถึงจะดีหรือดวงชะตาบางคนคุณไปบนบานศาลกล่าวอะไรไว้หรือเปล่าแล้วลืมแก้อันเนี้ยต้องระวังด้วยปัญหาต่างๆนะครับส่วนด้านการเงินการทองเนี่ยถือว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องการตัดสินใจให้ถูกต้องด้านการเงิน นะครับการใช้จ่ายต่างๆต้องดูตรวจสอบบัญชีด้วยนะ ต่อมาด้านความรักต้องระวังเรื่องผิดใจกันจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งต้องใจเย็นๆนะครับ ต่อมาเข้าสู่เดือนสิงหาคมถือว่าการทำธุรกิจในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยดีนะไม่ค่อยเป็นอิสระหรือมีกฎเกณฑ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นก็ได้นะครับส่วนการเงินในช่วงนี้ถือว่าคุณจะมีรายได้และผลกำไรเนี่ยอาจจะได้น้อยแต่ก็ได้มาเรื่อยๆนะครับส่วนความรักต้องระวังในเรื่องของคำพูด นะครับและอุบัติเหตุฟืนไฟด้วยนะครับ ต่อมาเข้าสู่เดือนกันยายนถือว่าเจ้าชะตาจะมีเกณฑ์การเดินทางติดต่อสื่อสารด้านการงานนะครับแต่อารมณ์คุณอาจจะเบื่อเซ็งไม่ค่อยได้ดั่งใจนะส่วนการเงินช่วงนี้ดีนะครับคุณมีเกณฑ์การที่จะขับรถต่างๆต้องระวังอาจจะหลับในได้อาจจะเกิดอุบัติเหตุนะครับส่วนความรักคุณจะมีความสุขเป็นอย่างดีจะมีโชคลาภเงินทองนะ ต่อมาเข้าสู่เดือนตุลาคม นะครับในเรื่องของการงานคุณอาจจะมีเรื่องทุกข์อกทุกข์ใจระวังอุบัติเหตุมีความเสียหายนะครับส่วนการเงินในช่วงนี้ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องหนี้สินนะส่วนด้านความรักช่วงนี้ถือว่าดีมีเกณฑ์ที่จะมีบุตรมีลูกนะครับในช่วงนี้ ต่อมาเข้าสู่เดือนพฤศจิกายนนะถือว่าปัญหาในเรื่องของการงานของคุณในช่วงนี้จะมีอุปสรรคเข้ามา เพราะฉะนั้นคุณจะต้องตั้งสติแล้วก็แก้ไขนะครับถ้าบางสิ่งบางอย่างมันไม่สามารถแก้ไขได้ก็ให้ปล่อยวางไป นะครับจึงจะดีในดวงชะตาของคุณนะส่วนด้านการเงินในช่วงนี้คุณจะมีเกณฑ์การลงทุน นะครับถ้าด้านความรักก็ถือว่ามีความสุขดีนะ ต่อมาช่วงเดือนธันวาคม นะครับถือว่าธุรกิจกิจการการงานคุณเริ่มเติบโตและมั่นคง การเงินดีจะได้คู่มิตรหุ้นส่วนที่ดีมาก นะครับความรักครอบครัวก็จะมีฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นะครับและคุณมีเกณฑ์การทำบุญนะกับคนรักคู่ครองหรือไปทำบุญในครอบครัวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จะมีความร่ำรวยประสบความสำเร็จนะครับในช่วงปลายปี 2567 เพราะฉะนั้นคนเกิดปีกุนดีแน่นอนแล้วรวยหลังเมษายนไปประสบความสำเร็จนะครับ โอเคอันนี้ครบแล้วในดวงชะตานะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะครับนะซิงเจียอยู่อีซิงนี้หัวใช้อ่างเปาตัวตัวไกด์ตัวถังตัวถังตัวตัวถังนะครับรวย